โอ้โหด่าน ทานทรมาน ด่านที่ ดีที่สุด เอากดดิ โอ้โหได้เดินช้าอีกตั้งหากหาใครไม่เจอแน่ จังหวะนี้ เกิดตรงไหนกันวะเนี่ย มนุษย์เนี่ย ตรงนี้ป่ะ บ้านใหญ่ ทิ้งเครื่องไปละ ทำไมภาพมันไม่โหลดวะ เอ้า หลบว่ะ อย่าคิดว่าต่อยไม่โดนนะ ผมต่อยได้นะ เสร็จแล้วเครื่องนึงไม่มีล็อกเครื่องก็งี้แหละ ไม่มีล็อกเครื่องไง ไม่มีตายยากเหรอ จะ72 72โคมอยู่นะถ้าคนเล่นไม่เป็นนี่ตายนะบอกเลยตายนะ แขวน อยู่ไหนกัน โอ้ยโทเทมผมไม่นะ ไอ้ซอมบี้มองไม่เห็นจริงดิ เฮ้ยซอมบี้ไล่ว่ะซอมบี้ไล่ ซอมบี้ไล่ที่ให้ขอบคุณมากซอมบี้เอ๋ย เฮ้ย โดนนะโดนนะโดนนะ โดนนะโดนนะโดนนะ ติดเชื้อนะติดเชื้อ ไล่ต่อเลย เฮ้ย วิ่งยาวเลยว่ะ จะวิ่งไปไหนเนี่ยเพื่อน ทำไมถึงคลานมาตรงนี้อ่ะแอบอะไรอ่ะ โอ้ย แขวนต่อ เสร็จอีกเครื่องนึงแน่เลยเชื่อดิ เฮ้ยไล่โทเทมว่ะไล่โทเทมว่ะเอาว่ะซอมบี้ เก่งมาก แต่ว่าขอไล่คนตรงนี้ก่อน ทำอะไรเสกโทเทมพรเหรอ ติดเชื้อไปก่อนนะเพื่อน เฮ้ยหลบว่ะหลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอลอ่ะ ดิจิตอลทีวี ต่อยนะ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  เฮ้ยตายยาก ต่อย เฮ้ย เฮ้ย ห้อง VIP ว่ะห้อง VIP เลยละกัน ซอมบี้ไปไล่มันซะอย่าให้มันหิวนะซอมบี้นะ เฮ้ยมันไล่โทเทมไฟให้ว่ะซอมบี้ตรงนั้นอ่ะ มันไปไหนวะมันเดินไปไหนวะ เอ้ยทำไมหิวไวยังอ่ะ เฮ้ยมันเดินไปไหนน่ะ หาไม่เจอเลย คุมโซนอยู่แถวๆนี้ก็ได้มั้งนะ ไม่เอาดีกว่าไล่ดีกว่า ไม่ค่อยอยากคุมโซนเดี๋ยวดูซอมบี้ตรงนั้นก่อน เฮ้ยมีคนไปช่วย ไม่ต่อยนะต่อยนะต่อยนะ อ้าว Baby Survival ว่ะ Baby Survival โดนนะโดนนะ เฮ้ยโอ้โหหลอก หลอกกันได้ลงคอ หลอกกันได้ลงคอนะ หยุดปั่นนะหยุดปั่นนะ เฮ้ยซอมบี้มาเฝ้าให้ว่ะ เฮ้ยฉีดวัคซีนอะไรตรงนี้ฮะ เอาตรงนู้นเหรอโอ้ ฉีดวัคซีน ได้เวลาซ้ำนะ เล่นเป็น killer ต้องซ้ำนะ ยังไม่ขั้น3เลยอะ เมื่อไหร่จะขั้น3เนี่ย ต่ออย่างเดียวแล้วกันจะได้ตายไวๆนะ เพราะว่าเครื่องเริ่มเดินละ ตายยาก อะไร เข้าตู้ทำไมนะแทงหลังเหรอ อ้าวไม่มีเข้าตู้ทำไมวะ โลกไปหมดแล้วเหรอ โอ้3เครื่องยังฆ่าใครไม่ได้เลย ซอมบี้เฝ้าที่ให้หน่อยดีซอมบี้ รูนยังไม่แตกนะเพราะซอมบี้ตรงนั้นเฝ้าที่ไว้ให้ดีมากเลยอะ สวย ผมจำได้ว่า มีคนอยู่ตรงนี้โอเค อะไรวะซอมบี้มีอะไรอยู่ตรงนี้ มีอะไรตรงนี้วะซอมบี้ เดินไปไกลแล้วแน่เลย ช่วยแล้วอ่ะ มันไปไหนกันหมดวันนี้หาใครไม่เจอเลย หาไม่เจอหรือเธอไม่มี ดักหน้าปากซอย อ้าวอ้าวอ้าวติดเชื้อไวรัส โอ้ยโอ้ยหลบหลบหลบ หาไม่เจอหรือเธอไม่มีซ้ำเลยละกัน ระหว่างจุกแทงหลังหมดแน่ ติดทานากัน3คนด้วย เอาแล้ว ตายยากสิถ้ามันจำเป็นน่ะ โอ้โห สเต็ปนี้ติดไม้ แทงหลังมาหน่อย อยากอีกสักยกหนึ่งอ่ะ ไม่มี ไม่มีก็โดน ตายยังเนี่ย ตายยังเนี่ย ตายแล้ว เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ <laughs> โดนซอมบี้ตีไปซิดิ โดนตีไปเลยถ้ามันจะเป็นน่ะ Baby Survival มองไม่เห็นซอมบี้ผมเหรอ <coughs> โดนซอมบี้ ซอมบี้งานดีแล้วเนี่ย ดูดิ <laughs> ซอมบี้แจ๋วมากเลย ซอมบี้โคตรโหด นี่แบบผมไอ้นี่เลยนะ เอา add-on ของซอมบี้อ่ะ ให้มันเดินเร็วไปอ่ะ อุ้ย เครื่องนั้นเสร็จไปแล้ว เรามือตรงนั้น แต่ไม่เป็นไร ตาย2แล้วเหลือ2คนนะ ตอนนี้เราน่าจะคุมเกมได้อยู่พอสมควรเลย อีกคนนึงก็ติดไวรัส อีกคนนึงก็ติดทานา เดี๋ยวอยู่แมสเทพแน่เลย เพราะว่าซอมบี้มันเดินไปแมสเทพนะครับ นี่ไงเสียง นี่หยุดเดี๋ยวนี้เพื่อน ตายยาก ต่อย ต่อย เจ็บอยู่แล้วก็ต่อยเลย เสียเวลานะ โอเค อีกคนนึงจะอยู่แถวนี้เหรอ เดี๋ยวร่างมาตรงนี้ก่อนนะ <coughs> แขวน อีกคนนึงอยู่ไหนวะ อันนี้เพิ่งเฟสแรกนะเนี่ย อีกคนนึงอยู่ไหนนะ เดี๋ยวเดินไปไกลๆก่อน ถ้าซอมบี้มา ซอมบี้เฝ้าได้ ตรงนี้เปล่าวะเนี่ย <laughs> ชัดเจน แจ่มแจ้งแจ่มใสนะ ชัดเจนนะ ชัดเจนนะว่าอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ย คนนี้กระโดดเป็นว่ะ ฟัด สปีด สปีดบิวว่ะ คนไทยด้วยนะ ชื่ออะไรเนี่ย อะไรเหม็นเนี่ย ไม่ดีเลยนะเพื่อนนะ ไปตั้งชื่อมาใหม่ไป <coughs> ให้ใช้หน้าโนหนึ่งวะ ไปตั้งชื่อมาใหม่นะเพื่อนนะ ยังไม่ขั้น3เลยอ่ะ ผมใช้อันนี้น้อยมากเลย อะไรหนวดพิฆาตเนี่ย ส่วนมากจะต่อยเอา เพราะมันไวกว่า บางจังหวะก็ใช้ก็ได้นะแต่ถ้ามัน72คมก็น่าจะได้ใช้น้อย ฆาตกรไร้ปราณี <coughs> นี่ GG โอ้ย กี่แต้มเนี่ย2ขีดเลยว่ะ2ขีดเลย โอ้ย แรงแดง แรงแดงกันหมดเลย แรงแดงมีอันนี้แรงอะไรเนี่ย แรงทองแดง อันนี้แรงโกเหมือนกัน โอ้โห แรง3ไชน่าโน1อันนี้น่าจะเป็นตี้ไทยหรือเปล่าเนี่ย ดูโปรไฟล์แป๊บ <coughs> ไม่น่าจะใช่นะ คนไทยน่าจะมีคนเดียวนะ โอ้ไม่มีใคร GG ด้วยเลย 50,000 แต้มว่ะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม มาเล่นให้ดูเฉยๆ